ล้มไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาละ
อ่า
อธิบายไม่ได้เปลี่ยนเป็น5สูตร
ค่ะ
5สูตรที่ว่าเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเล่านิดหนึ่งนะคะว่า5สูตรที่อาจารย์ว่านี้ก็คือว่าผ่านจากการพิจารณาของพรรคการเมืองต่างๆที่ทางกกตเรียกไปพูดคุยกันแล้วก็ใช่ค่ะและในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีการเหมือนกับโหวตออกมาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ว่าตกลงว่า5สูตรก็เลือกเอาแค่ไม่แผน3ก็แผน5
แล้วเขาก็ไปโหวต ที่เชิญไปพูดคุย มีความเห็นพ้องกัน
ค่ะ
ว่าน่าจะไม่3ก็5 นะฮะ
ก็คือออกไปเป็นแบบนี้นะคะ
ผมก็เลยทำมาให้ดูว่า3กับ5เนี่ยมันหน้าตามันต่างกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้เห็นด้วยหรอกกับการอยู่ดีๆแบ่งประเทศไทยเป็น8ท่อนเพราะมันไม่มีเหตุในทางภูมิศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ที่เหมาะสมเลย
ค่ะ อืม อืม
นะฮะแต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญเขียนไปอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะไปเอะอะวุ่นวายอะไรเราก็จะเล่นตามเกมนี้ไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ก็จะต้องมาศึกษากันดูว่าแผน3กับแผน5นั้นมันต่างกันกับของเก่ายังไงอย่างเมื่อกี้ผมชี้ให้แล้วว่าของเก่าของเดิมที่ร่างมานั้นเนี่ยเขาเอาโคราชกับจังหวัด
ค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกอ่า
ทาง ภาคตะวันออกทั้งหมดมากองรวมกันเวลานี้เขาก็แยกออกจากกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือว่าในกรณีของกรุงเทพซึ่งเมื่อก่อนกรุงเทพเนี่ยรวม จังหวัด สมุทรปราการกับจังหวัดนนทบุรีแล้วก็จบเป็นหนึ่งเขตหนึ่งกลุ่มจังหวัดคราวนี้เขาไม่เขาเอากรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยาวรวมไปถึงสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ลากยาวไปจนถึงเขต
เออ ค่ะ
ระนอง อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
ก็แปลว่าคนที่จะลง บัญชีสัดส่วนสสสัดส่วนที่จะมาลงในกรุงเทพนั้นเนี่ยก็ต้องเดินหาเสียงให้ยาวเลยตลอดแนวสีเหลืองนี้ไม่ว่าจะใช้แผน5หรือแผน3นะฮะก็จะต้องเดินเหมือนกันหมดนะฮะ
อืม เหมือนกันหมดนะอาจารย์ก็ยังแปลกๆอยู่นะคะ
มันก็ยังดูแปลกๆนะฮะ
อ่าฮะ
ใช่นี่ฮะผมก็เห็นว่า
เพราะว่ากรุงเทพคือกรุงเทพเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ากรุงเทพมันก็เขตใหญ่อยู่แล้วนะคะ
ก็เขตใหญ่มากแล้ว
แล้วยังไปรวมเพชรบุรีลงไปจนนู่นถึงระนอง
ถึงระนอง
โอ้โห
ฮะ
มันคนละคือพูดถึงในส่วนของเอาเฉพาะประชาชนชาวบ้านวิถีชีวิตอะไรก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้
กรณีอย่างนี้ก็เป็นของที่แปลกนะฮะแต่ว่าเอาละก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะนั้นก็คงจะต้องติดตามต่อไปเพราะว่าต่อให้กฎหมายประกอบ การเลือกตั้งเสร็จ ในวันที่3ตุลาตามเงื่อนไข
ค่ะ
เราก็จะยังไม่รู้อยู่ดีว่าตกลงจะใช้แผนไหน
ยังไม่เคาะเหรอคะ
ก็จะเคาะไม่ได้เพราะอำนาจเคาะอยู่ที่กกต.
อืมกกตเป็นคนเคาะอืม
ในที่สุดกกต. เป็นคนกำหนดเขตแล้วเขตที่ว่านี้เนี่ยก็จะต้องไปรอตอนที่กกต.เขาประชุมแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาจะเคาะก่อนมีพระราชกฤษฎีกา กำหนดวันเลือกตั้งหรือหลัง
ค่ะ ค่ะ
มีพระราชกฤษฎีกาก็อีกท่อนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าดูว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือน
ธันวาคมค่ะ
ธันวาคม วันที่23นั้นก็น่าจะแปลว่าพระราชกฤษฎีกาคงจะต้องถูกเสนอขึ้นไปอย่างช้าก็คงจะประมาณปลายตุลา
อืม
นะฮะเพื่อจะให้สามารถมีวันเลือกตั้งได้ตรงกับวันที่ 23 ธันวาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับฝ่ายผู้มีอำนาจเพราะฝ่ายพรรคการเมืองเนี่ยเขาให้ไปนั่งอยู่ข้างสนาม
ค่ะ ค่ะ อืม
รอไปฟิตตัวให้พร้อมแล้วก็รอลงเท่านั้นแต่ทีนี้คนที่ฟิตนักกีฬาเนี่ยเขาจะบอกว่าขอบสนามหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
ยังไม่เห็นเลย
คนที่จะไปลงในสนามเล็กคือสนามเล็กคือสนามเขต
อืม อือหือ
เขาก็ไม่รู้ว่าตกลงพื้นที่ที่เขาต้องไปหาเสียงนั้นมันมีอำเภออะไรบ้าง
ใช่
มีตำบลอะไรไหม
อ่า
ส่วนคนที่จะต้องลงสนามใหญ่หน่อยคือสสแบบสัดส่วนตกลงกลุ่มจังหวัดของฉันเนี่ยมันมีจังหวัดนี้หรือไม่มีจังหวัดนี้กันแน่
ค่ะ
นะฮะ ก็ทำให้บรรดานักกีฬาที่อยู่บนข้างๆสนามนั้นเนี่ยฟิตซ้อมไปก็จริงแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าสนามยังไม่เสร็จ
ไม่รู้เป้าหมายไม่รู้ว่าตกลงว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าหรือว่าจะลงเล่นแล้วเนี่ยอาจจะย้ายสนามเมื่อไหร่ก็ได้ยังไงหรือเปล่าใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าจะถามเฉพาะพรรคชาติไทยอาจารย์บอกว่าโอ้โหเสื้อมันท่าทางจะคับน่าดูเลยนะคะแล้วยังดูแนวโน้มเนี่ยก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะคับมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะหลวมให้เขาคลายให้พอจะหายใจได้กับขณะเดียวกันเนี่ยเป็นนักกีฬาไปฟิตซ้อมเนี่ยจะทำอย่างไรฮะที่จะให้
สนามยังไม่เสร็จ นั่นสิครับ
ยังไงอ่ะคือจะอาจจะเป็นการคาดเดาก็ได้มั้งคะว่าตัวเองจะฟิตแค่ไหนต้องลดน้ำหนักอีกแค่ไหนจะต้องไปเล่นกล้ามอีกแค่ไหนมันถึงจะได้ฟิตเท่ากับพอดีกับที่เสื้อเขาได้มีการตกแต่งเอาไว้แล้ว
การลงแข่งสนามครั้งนี้นั้นเนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดของพรรคชาติไทยก็คือว่าหนึ่งเราเจียมเนื้อเจียมตัว
ค่ะ
เราบอกว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะก้าวไปสู่การเป็นพรรคใหญ่
อืม
เราจะพยายามสู้ ในจุดที่เราคิดว่าเราสู้ได้
ค่ะ
พอละ เราคงไม่สามารถส่งได้ครบทั้ง400เขตเลือกตั้งเรา
อืมไม่ส่งครบนะคะ
คงไม่ส่งครบ 400เขตสส
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราคงส่งครบทุกกลุ่มจังหวัดนะคงครบแน่
ค่ะ
นะครับ อย่างไรก็ดี เรื่องเสื้อคับนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเสื้อคับมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปก็เพราะเวลาปล่อยให้นักการเมืองใส่เสื้อหลวมแล้วเนี่ย แกก็ใส่เสื้อตัวหนึ่งใส่2คนก็มีนอมินีเยอะนะครับ
เออ อืมอืม
บางทีเสื้อหลวมๆเนี่ยแกถอดเสื้อแกไปปั๊มเสื้อปลอมขายอีกต่างหากเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันคนเขาร่างมาเพื่อให้ใส่เสื้อคับแล้วเฉพาะตัวกับเธอนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีเหตุผลอยู่ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าจะคืนศรัทธาให้ประชาชนคืนศรัทธาต่อพรรคการเมืองต่อนักการเมืองและระบบการเมืองนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองต้องยอมเสียสละที่จะใส่เสื้อคับครั้งนี้ ต้องยอมใส่
แม้ว่าจะต้องอึดอัด
อึดอัดแน่แล้วต่อให้ไปฟิตร่างกายมันยังไงก็อึดอัด
อืม
ก็อึดอัดเช่นนะครับ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องพรรคการเมืองเขียนไว้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
หัวหน้าพรรคพรรคใดก็ตามที่ไปแอบอ้างชื่อผู้อื่นเพื่อให้เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเช่นบอกผมไปเที่ยวสมมติผมเป็นหัวหน้าพรรคแล้วผมไปบอกคนอื่นๆว่าคุณสุวดีเนี่ยมาอยู่พรรคผมแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
น้องชายคนนี้มาอยู่กับพรรคผมเถอะ
อืม
น้องชายคนนี้เชื่อ
ค่ะ
นะฮะพ่อหนุ่มคนนี้เชื่อว่าโอ้พี่สุวดีอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าจะตามไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ก็มา ถ้าคุณสุวดีไม่ได้มาอยู่พรรคผมจริงเนี่ยนะครับผมติดคุกเลย
อืม
ตามกฎหมายพรรคการเมือง
แม้แค่แอบอ้างเท่านั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหมฮะเสื้อมันก็คับ
ค่ะ
ทีนี้มันก็ถามว่าเอาละต่อให้หัวหน้าพรรคไม่ไปแอบอ้างอะไรใครเลยแต่มีคนมากล่าวหาละทีนี้ว่าที่ข้าพเจ้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรควันนั้นได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคท่านหัวหน้าพรรคบอกกับข้าพเจ้าว่าคนนี้มาอยู่ที่พรรคนี้แล้วเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเลยสมัครเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันก็เป็นคดีขึ้นมาละ หัวหน้าพรรคตั้งแต่ นั่งดูดีมีบารมีนั้นก็จะกลายเป็นจำเลยในคดีขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะแล้วอันนี้ถึงขนาดว่าจะต้องมีสิทธิ์ถึงขนาดที่ว่าเป็นการกระทำผิดถึงขั้นยุบพรรคด้วยเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้เอาจำคุกหัวหน้าพรรคก่อน
อืมจำคุกนะคะโอแค่
แต่จำคุกนี่ก็แบบ
จำคุกก็
ตาเหลือกแล้วนะครับสำหรับนักการเมืองก็บอกว่าโอ้โหนะเสื้อคับมากเลย
ใช่
แต่ก็บอกอีกแล้วล่ะครับว่าทั้งสิ้นทั้งปวงเนี้ย ในเมื่อกรรมเนี้ยนักการเมืองเป็นผู้สร้างมา
ค่ะ
วันนี้จะแก้กรรมเนี่ย ต้องไปด้วยสุจริตอย่างเดียว
กู้ศรัทธาขึ้นมาให้ได้
ต้องกู้ศรัทธาให้ได้พอใส่เสื้อคับแล้วไปทำงานเนี่ยนะครับถ้าทำงานดีทำงานแล้วประชาชนรู้สึกว่า เห็นเหงื่อเห็นความขยันเห็นความจริงใจเห็นความพยายามชาวบ้านเป็นคนบอกเองละว่าเขาจะเข้าชื่อกันก็ได้เขาจะไปเสนอเพื่อขอแก้ไขกฎหมายหรือจะอะไรต่างๆมันก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งปฏิเสธด้วยการบอกไม่ใส่เลยเสื้อนี้ฉันจะไม่ทำด้วยแล้ว
อ่า ค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องทิ้งบ้านทิ้งเมือง
ค่ะแต่อาจารย์บอกว่านักการเมืองต้องเสียสละนะคะแต่เสียสละไปแล้วเนี่ย มันก็มีการวิเคราะห์กันอีกแล้วว่าโอ้โหแล้วคุณจะไปมั่นใจได้ยังไงว่าในส่วนของกระบวนการที่จะนำไปสู่การที่จะเป็นคดีความเนี่ยมันจะทำให้สามารถที่จะ เคลียร์ตัวเองได้ทั้งที่บางทีเนี่ยตัวเองไม่ได้ทำบางครั้งมันก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคะว่า
มีบ่อยๆ
ในส่วนของกรมราชทัณฑ์เองเขาก็บอกว่ามีคนถูกจับขังคุกไปแล้วตอนนี้ก็มีการให้เปิดโอกาสให้ยื่นเรื่องว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้กระทำผิดอย่างนั้นแต่มีการพยานแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ นักการเมืองไม่มั่นใจตรงนี้ขึ้นมาแทนที่มันจะเป็นการพัฒนาการเมืองมันจะกลายเป็นกลับทำให้การเมืองในบ้านเราเนี่ยจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมหรือเปล่าอาจารย์มองไงคะ
คงยุ่งแน่ถ้าหากว่านักการเมืองไม่มีความมั่นคงแน่วแน่ในเรื่องการทำงานเพื่อบ้านเมือง คือถ้ากลัวว่ามันเสี่ยงเลยไม่เอาด้วยดีกว่าก็เท่ากับว่าท่านกำลังปฏิเสธอนาคตของบ้านเมืองแล้วนะ
อ่า อืม
ผมคิดว่าทุกครั้งที่เอางี้ลองนึกภาพแบบธรรมชาตินะครับทุกครั้งที่ไฟไหม้ทุ่งทุกครั้งที่ไฟไหม้ป่า
ค่ะ
มันจะมีต้นไม้เกิดใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นไม้เกิดใหม่เหล่านั้นน่ะคือโอกาสสำคัญในการกลับคืนมาซึ่งความชุ่มชื้นและ มีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปเผาป่าแต่สภาพการเวลาเนี้ย บรรดาคนที่อยู่ในป่ากันเองเนี่ยเผากันเองซะจนหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อไฟเผามาเนี่ย ก็จะเหลือสิ่งที่ หนึ่งทองแท้เนี่ยไม่กลัวไฟ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเป็นต้นไม้เก่าแก่อยู่ได้
อืม อืม
หรือสองมันก็จะก่อหน่อใหม่ หน่อใหม่จะค่อยผุดขึ้นมาจากดินคนอาจจะก้าวขึ้นมาจากนักการเมืองท้องถิ่นมาจากวงวิชาการมาจากวงการของภาคการเมืองภาคพลเมืองก้าวเข้ามาแล้วบอกว่าการเมืองภาคพลเมืองเมื่อก่อนไม่เคยก้าวไปถึงบันไดสภา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เขาอาจจะก้าวถึงได้เพราะเขาไม่มีอะไรต้องไปกลัวเขาไม่ได้คิดว่าขนาดเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
การเดินทางของพรรคการเมืองในอนาคตจะไม่ได้เดินด้วยขนาดอีกต่อไป
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะครับที่จะมาอ้างว่าข้าพเจ้ามีสมาชิก5ล้าน3ล้าน10ล้าน50ล้านคน
ค่ะ
เพราะว่าต่อไปนี้ การยิ่งมีสมาชิกมากแล้วสมาชิกนั้นไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองของท่าน โอกาสที่ท่านจะโดนข้อกล่าวหาก็สูง
อือฮึ
นะการมีคณะกรรมการเห็นไหมครับบางทีบางองค์กรบางกลุ่มบางพรรคนะมีคณะกรรมการบริหารพรรค เป็นร้อยคน
ค่ะ
แต่ทีนี้ต่อไปเนี่ยพรรคการเมืองจะถูกยุบก็ด้วยเหตุที่คณะกรรมการคนใดคนหนึ่งไปกระทำความผิดเข้าแล้วมันเป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายบัญญัติเนี่ยไปทั้งยวง
ค่ะ
พอไปทั้งยวงแล้วเว้นวรรค5 ปีทุกคนด้วยนั้นเนี่ย
อืม
ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าพรรคการเมืองจะค่อยๆหดขนาดของคณะกรรมการบริหารละ
อืม
จะให้เหลือน้อยลงเอาให้พอที่กับบริหารคุมกันได้กรรมการบริหารพรรคตำแหน่งต่างๆในพรรคเลขาธิการรองเลขาธิการหรือหัวหน้าพรรคหรือรองหัวหน้าพรรค จะต้องเป็นกลุ่มคนที่ทำงานจริง ไม่ใช่ให้เป็นไปสวมหัวโขนเพื่อให้ดูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
อืม ค่ะ
เอาไว้เบ่งเฉยๆไม่ได้
ค่ะค่ะ
ต้องเป็นคนที่ทำงานแล้วดูแลลูกน้องดูแลองค์กรดูแลระบบการทำงานได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
พรรคการเมืองมันถึงจะเป็นพรรคการเมือง
อืมค่ะงั้นถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่านักการเมืองเองเนี่ยก็จะมาคืออึดอัดบ้างแต่ก็ต้อง
อึดอัดแน่
ทำงานต่อไป
ผมเองเนี่ยขนาดตั้งใจว่าผมมาโดยสุจริตเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เห็นเสื้ออย่างนี้แล้วยังอึดอัดแต่ก็ตัดสินใจแล้วว่าต้องใส่ครับเพราะถ้าไม่ใส่เลยเนี่ยจะไม่มีโอกาสพิสูจน์เลย
ค่ะ อ่ะ
ใส่แล้วลงสนามไปแล้วทำงานไป ทำได้เท่าไหร่ก็รายงานประชาชนไปแล้วประชาชนจะเป็นคนบอกเองว่าเออนะ ก็ล่ามโซ่เธอมากไปหน่อยปลดโซ่เธอบ้างก็บางเรื่อง
อ่า อ่า อ่านั่นสิ
ก็ค่อยมาว่ากันแต่ถ้าทำแล้วไม่ดี
นั่นไง
อีกหน่อยผมเชื่อว่าในที่สุดระบบการเมือง ประชาธิปไตยแบบตัวแทน
ค่ะ
คือชาวบ้านต้องไปเลือกผู้แทนเท่านั้นเนี่ยชาวบ้านไม่มีโอกาสพูดในทางประชาธิปไตยนั้นมันจะค่อยๆหายไปเอง
ค่ะค่ะค่ะ
คือมันก้าวมาสู่จุดที่มันเสื่อมด้วยตัวของมันเองละ
อืมที่อาจารย์พูดนั่นก็หมายความว่าถ้าสมมติว่านักการเมืองถ้ามีการเลือกตั้งแล้วนักการเมืองเข้ามาบริหารงานเต็มรูปแบบมีสสในสภาแล้วโอกาสที่จะมีการแก้ไขไอ้จุดที่ทำให้เสื้อมันคับเนี่ยอาจจะไปต่อเพิ่มตรงข้างสีข้างขึ้นมาให้มันขยายกว้างขึ้นสักไม่ต้องเอาถึงนิ้วหนึ่งนะคะสักอะไร
ไปใส่ยางยืดให้บางท่อนนะฮะ
ให้พอคลายๆบ้างเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง
โอกาสมีแต่ไม่ควรว่าพอเข้าไปถึงมีอำนาจปั๊บมารีบมาแก้เสื้อตัวเองก่อนอย่า
โอ้
ต้องเข้าไปแก้ความเดือดร้อนของประชาชนก่อน
ค่ะ
เขากั้นหายใจมานานแล้ว
ค่ะ
นักการเมืองเมื่อเข้าไปปุ๊บสอบถ้ายังสอบไม่ได้นี่มันก็ยังไม่ต้องกั้นหายใจเนี่ยแต่พอสอบได้ปั๊บแปลว่ากั้นหายใจเลยเพราะมันต้องใส่เสื้อกางเกงรัดติ้วเลยนะฮะ
อือฮึ
ก็กั้นหายใจไปฮะแล้วก็ไปทำงาน รีบไปทำงานให้เขาก่อนเร่งมือทำให้ชาวบ้านก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยถามขออนุญาตชาวบ้านว่า
ค่ะ
จะขอใส่ยางยืดบางท่อนของเสื้อของกางเกงบ้างได้ไหม
อืม
ถ้าเขาบอกว่าได้ก็ทำถ้าเขาบอกไม่เห็นด้วยเธอต้องทำหน้าที่ต่อไปก็ในเมื่อเป็นนักการเมืองมาแล้วล่ะก็ต้องทำหน้าที่นั้นต่อไปครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คงจะชัดเจนนะคะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนี่ฉันเข้าใจว่านะคะว่าถ้าขืนว่านักการเมืองพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะไปเจอเสื้อครับกลับปรากฏว่าเบ่งตัวอีกนะคะมันก็ทำให้เสื้อแตกถ้าเสื้อแตกตะเข็บแตกอย่างเดียวนี่ปัญหาเกิดขึ้นแน่